ดูไหมนะเนี่ยเวลามันมีอะไรเนี่ย أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสลามัตรอห์มัต จงประสบแก่นักเรียน ที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะในส่วนของวิชาบาซอนะครับ ก็พบกัน อีกนะครับใน บทเนื้อหานะครับของบทที่เก้านะครับ บทที่เก้านะครับ เริ่มจาก ตัวบทนะครับ ที่เขียนว่า pelajaran นะครับตอนนี้อ่านว่า pelajaran นะ pelajaran แปลว่าบทเรียน yang ke sembilan นะ sembilan แปลว่าเก้า satu หนึ่ง dua สอง tiga สาม empat สี่นะครับนะจนกระทั่งมาจบที่ sembilan แปลว่าเก้า sepuluh สิบนะครับ Pelajaran yang ke sembilan บทเรียนที่เก้า อ้าวอันนี้ชื่อเรื่องครับ Pergi per ประกอบด้วย P E R นะครับถ้า P E นั้น per อันนี้ P E R pergi ตัว G ครับนะตัว G G กับ I นะ อย่านักเรียนอย่าอ่าน pergi นะอ่านว่า pergi ตัว G pergi ke pergi sekolah นะหัวข้อเรื่องนะครับมันจะเขียนตัวพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ นะ pergi แปลว่าไป sekolah แปลว่าโรงเรียน เนี่ย pergi sekolah แปลว่าไปโรงเรียน Satu ข้อที่หนึ่ง ini นะเราจะสังเกตว่าขึ้นต้นประโยคนะครับ นะ ขึ้นต้นประโยคมันจะเขียนตัว ตัวพิมพ์ใหญ่แหละนะ ini นี้ กาเมล นะกาเมนก็เป็นชื่อตัวละครในเรื่องนะครับนะกาเมน dan นูรลีนะ dan นี้แปลว่าและนูรลีก็คือชื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนี้กาเมนและนูรลี อ่าอ่านักเรียนดูหนังสือไปแล้วก็ให้แปลไปด้วยครับการแปลหนังสือนะครับนะในทุกๆวิชาเนี่ย นะให้แปลเฉพาะคำที่นักเรียนยังแปลไม่ได้นะครับ คำที่คำไหนที่แปลได้แล้วก็ไม่ต้องแปลแล้ว นะ จะได้รู้ว่าคำที่เราไม่แปลนี่คือคำที่เราอ่านออกแล้วก็แปลได้แล้ว Ini Kamen Dan นูรลี นี้กาเมนและก็นูรลี อ่า Dua ข้อที่สองนูรลี นะผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่านูรลีเนี่ย Sudah ซู S U dah D A H อย่าอ่าน sudah นะอ่าน sudah แปลว่าแล้ว นูรลีแล้ว อะไรแล้วครับ besar B E อ่านว่าเบอร์ S A R sar besar แปลว่าใหญ่ แปลว่าโต อ่ะนูรลี sudah besar อ่ะนูรลีเนี่ย โตแล้วนูรลีเนี่ยใหญ่แล้ว อ่า อ่าคืออ่าเจริญเติบโตแล้ว อ่าอย่างนั้น Tiga ข้อที่สาม นูรลี นะคนที่ชื่อนูรลีนี่แหละ Baru นะ baru masuk นะ masuk คำนี้นะมาแล้วก็ suk masuk baru ตามตัวของคำว่า baru เนี่ยแปลว่าใหม่ นะแต่คำนี้ให้สมกับ เนื้อเรื่องอ่ะ ต้องแปลว่าเพิ่งจะ นุรลีเพิ่งจะ masuk แปลว่าเข้า M A มา S U K สุ masuk คำนี้นะ masuk นะคำที่ครูชี้เนี่ย masuk แปลว่าเข้า Sekolah อ่า sekolah เมื่อกี้แปลว่าอะไรครับ แปลว่าโรงเรียน อ่าเข้าโรงเรียน masuk sekolah นี่แปลว่าเข้าโรงเรียน อ่าภาษาบ้านๆว่าขึ้นโรงเรียน เออโรงเรียนก็ต้องขึ้นนะครับตาก็อยู่สูงนะเออ นุรลี baru masuk sekolah นุรลีเนี่ยเพิ่งจะเข้าโรงเรียน อ่าอันนี้คือตามเนื้อหาของมัน นะ นะ Empat ข้อที่สี่ mereka นะ mereka นี่แปลว่าเขา นะเขานี่คือ บุคคลทั้งสองคนนี่แหละทางกาเมนทั้งนุตลีเนี่ย Belajar ber ทีละทีละพยางค์นะ ทีละคำทีละพยางค์นะครับ ber b e ber la l a ลานะ jar jar j a r jar belajar แปลว่าเรียน พวกเขาเรียน อ่าพวกเขาทั้งสองคนเนี่ยเรียน เรียนอะไรครับเรียนดี <coughs> อ่าเรียนเรียนที่ Sekolah โรงเรียน เรียนที่โรงเรียน Ugama ศาสนาอูตัวยูตัวเดียวครับอู G A G U G M A มา อ่า ugama ก็ได้ ugamo ก็ได้นะตัว A นี่เท่ากับสระอาหรือสระโอ อ่าแต่เขาอ่าน ugama อ่าแปลว่าศาสนา อ่าเอาทั้งประโยคข้อที่สี่ครับ Mereka belajar เขาพวกเขาเรียน Di sekolah ugama ที่โรงเรียนสอนศาสนา อ่านะแปลสวยงามต้องแปลอย่างนั้นนะ อืม Lima ข้อที่ห้า Mereka อ่าพวกเขา นะ mereka นะพวกเขา sedang นะคำนี้ sedang เอ่อนี่นะ mereka sedang sedang แปลว่ากำลัง นะพวกเขากำลัง berjalan นะ ber b e r ber ja j a เห็นไหม lan l a n อ่า berjalan แปลว่าเดิน พวกเขากำลังเดิน ke sekolah ก็เดินไปสู่โรงเรียน นะพวกเขากำลังเดินไปสู่โรงเรียน นะหรือว่าเดินไปยังโรงเรียนก็ได้ อืม นะพวกเขากำลังเดินไปยังโรงเรียน อ่า อ้าวหมดนะอันนำข้อที่หกสุดท้ายในบทนี้ว่า mereka พวกเขา bawa อ่าตอนนี้อ่าน bawa นะ เขียน bawa นะเวลาอ่านอ่านว่า bawa B A บา W A นี่นี่นี่นะเอาใหม่นะพอดีเปิดพัดลมอยู่นะ mereka พวกเขา bawa อ่าคำนี้นะ bawa นะ bawa แปลว่าพา อ่า bawa นะ B A บา W A วะ bawa นะพาอะไรครับ B E G อ่าคำสุดท้ายพยางค์เดียวอ่านว่า beg เนี่ย beg นี้เป็นภาษาอังกฤษ เออนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ beg เออแปลว่ากระเป๋า นะกระเป๋าหนังสือ เออนะกระเป๋า ก็แปลว่า mereka bawa beg อืมพวกเขาพากระเป๋าไป นะไม่ได้พากระเป๋าเปล่านะนะหมายถึงว่าข้างในก็มีหนังสืออุปกรณ์การเรียนพร้อม อืมอันนี้เรียกว่าเบก เออโอเคนะ เอาหมดนะครับเนื้อหามีห้าหกข้อ อ่าเอาทบทวนอีกครั้งครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมเป Pelajaran yang ke sembilan นะบทเรียนที่เก้า Pergi sekolah ไปโรงเรียน อ่า satu ข้อที่หนึ่ง Ini ni Kamel นะ ni Kamel dan Nurli และ Nurli อ่ะ dua Nurli Nurli เนี่ย sudah besar นะ sudah นี่ต้องอ่านควบกับ besar sudah แปลว่าแล้ว besar แปลว่าใหญ่ใหญ่แล้ว ถ้าแปลตามตัวต้องแปลว่าแล้วแล้วก็ใหญ่นะเวลาภาษาไทยต้องแปลว่าใหญ่แล้วก็แล้วนะแล้วนี่อยู่ข้างหลัง Nurli sudah besar นูรลีใหญ่แล้ว อ่าโตแล้ว Tiga ข้อที่สาม Nurli baru masuk sekolah อ่านูรลีเนี่ยเพิ่งจะเข้าโรงเรียน อ่านะนูรลีนะเพิ่งจะเข้าโรงเรียน Empat สี่ mereka belajar di sekolah agama อ่าพวกเขาเรียนที่โรงเรียนสอนศาสนา นะโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับศาสนาอิสลามนะ sekolah agama เนี่ยก็เหมือนกับพวกเรา ไปเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนะโรงเรียนที่มีการสอนศาสนาอิสลามด้วย Lima ข้อที่ห้า Mereka sedang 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 D A N G นะ N G นี่ควบนะครับเท่ากับตัวงอ พวกเขากำลัง berjalan พวกเขากำลังเดิน นะ ke sekolah ไปยังโรงเรียน นะพวกเขากำลังเดินไปยังโรงเรียน นะ enam ข้อที่หก mereka bawa beg อ่าพวกเขาก็พากระเป๋าหนังสือไป อ่า หมดนะครับเนื้อหาของบทที่เก้าแล้วก็มีแบบฝึกหัดเช่นเคยนะครับ อ่าก็บทที่เก้านะเรายังมีแบบฝึกหัดนะก็เป็นชุดที่ชุดที่สามนะครับ นะหกเจ็ดชุดที่หนึ่งแปดชุดที่สองเก้าชุดที่สาม นักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้ทำสองครั้งที่แล้ว นะก็ติดต่อ ไปทางเช็ดนะครับครูปิยะนะครับนะครูปิยะยีโนดนะครับนะว่า นะขอแบบฝึกหัดนะวิชาบาโซนะครับนะของชั้นปีที่สองนะครับ นะ ก็สำหรับวันนี้ นะก็ยังมีแบบฝึกหัดต่อนะครับหลังจากบทที่เก้านะครับนะในแบบฝึกหัดก็บอกไว้ ว่าเป็นแบบฝึกหัด ชุดไหนนะครับของบทที่เท่าไหร่นะครับก็เป็น ช้อยนะ A B C นะครับ นักเรียนต้องดูหนังสือนะฟังคลิปก่อนนะครับแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดที่หลังนะครับจะถูกต้องมากที่สุดนะครับ บางคนทำไปแล้วก็ได้คะแนนเต็มนะครับ ครูก็ต้องขอแสดงความยินดีนะกับนักเรียนด้วยนะครับ นะนักเรียนดูให้ดีนะครับนะการตอบช้อยเนี่ยมันจะมีคำที่คล้ายๆคลึงกันนะครับนะแต่คำสั่งนั้นบอกว่าให้เลือกตอบข้อที่ถูกต้องที่สุดนะครับ อ่าก็แค่นี้นะครับวันนี้ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็จบที่นี้ใช่ไหม